ลูกเป็ดมันร้องกากาลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าก๊อกก๊อกก๊อกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอกอก ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าก๊อกก๊อกก๊อกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียว
เอาละค่ะเด็กๆ เพลงที่จบไปเมื่อครู่นี้ เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เด็กๆคนไหนเดาได้บ้างเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ เกี่ยวกับพวก สัตว์นั่นเอง แสดงว่า วันนี้ ที่คุณครูนิวนำมาต้องเกี่ยวกับสัตว์แน่ๆเลย เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ สัตว์โลกน่ารัก สัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ในบ้านคน ได้แก่ แมว แมวกินอะไรเป็นอาหารคะ กินอาหารแมว กินพวกปลา พวกอาหารเม็ด และ สุนัข และสุนัขเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารคะ ก็กินอาหารสุนัขเป็นอาหารนั่นเองค่ะ สัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ในฟาร์ม ได้แก่ ไก่ หมู ไก่เนี่ยกินอาหารไก่ เช่นข้าวเปลือกเป็นอาหาร แล้วก็หมูล่ะคะ หมูกินอะไรเป็นอาหารเอ่ย กินพวก รำข้าว พวกผักต่างๆค่ะ เรามาดูสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ในฟาร์มอีกประเภทหนึ่งดีกว่าค่ะ มีอะไรเอ่ย เด็กๆลองทายสิคะ มี วัว และก็ควาย ควายและวัวเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะ กิน พวกหญ้า และก็ ฟางค่ะ ต่อไป คือเป็ดนั่นเองค่ะ เป็ดและก็แกะ อาศัยอยู่ในฟาร์มเหมือนกัน เป็ดกินปลาเล็กๆ กินหนอนกินไส้เดือนเป็นอาหาร ส่วนแกะนั้นกินพวกหญ้าพวกฟางข้าวเป็นอาหารค่ะ ต่อไปเรามาดูสัตว์น้ำกันบ้างดีกว่าค่ะ สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในน้ำ เด็กๆลองทายดูสิคะว่ามีสัตว์อะไรเอ่ย มีโลมา ฉลาม มีปลาวาฬ สัตว์พวกนี้กินปลาที่เล็กกว่าเป็นอาหารค่ะเด็กๆ สัตว์น้ำตัวต่อไปได้แก่ เต่า หมึกกล้วย หมึกสาย สัตว์พวกนี้ก็กินปลาที่เล็กกว่าเป็นอาหารเหมือนกันค่ะ สัตว์น้ำตัวต่อมาได้แก่ปลา ม้าน้ำ และแมงกะพรุนค่ะ สัตว์พวกนี้จะกินปลาเล็ก กุ้ง สาหร่าย แพลงก์ตอนเป็นอาหารค่ะ และสัตว์น้ำชนิดต่อมาก็คือปลาปักเป้า กุ้ง และปูค่ะ สัตว์พวกนี้จะกินลูกปลา กุ้ง สาหร่ายเป็นอาหารค่ะ ต่อไปเรามาดูสัตว์บกกันบ้างดีกว่าค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าสัตว์บกนั้นมีอะไรบ้าง มีสิงโต มีเสือ อาศัยอยู่ในป่า กินเนื้อเป็นอาหารนั่นเองค่ะ สัตว์บกตัวต่อมา ได้แก่ช้าง ลิง ม้าลาย อาศัยอยู่ในป่าเหมือนกันค่ะ กินพืชและผลไม้เป็นอาหาร สัตว์บกชนิดต่อมาได้แก่จิงโจ้ ยีราฟ และก็แรดค่ะ สัตว์พวกนี้อาศัยอยู่ในป่า กินพืชและผลไม้เป็นอาหารเช่นกันค่ะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ปีกกันบ้างดีกว่าค่ะ สัตว์ปีกได้แก่ไก่และก็เป็ดค่ะ อาหารที่ไก่และเป็ดกินก็คือข้าว ข้าวโพด หนอน และก็ไส้เดือนค่ะ สัตว์ปีกตัวต่อมาได้แก่ นก อีกา นกและอีกาเนี่ยกินผลไม้ หนอน ปลาเล็ก แล้วก็ไส้เดือนเป็นอาหารค่ะ สัตว์ปีกตัวต่อมาได้แก่ ผีเสื้อ ผึ้ง แมลงเต่าทอง สัตว์พวกนี้กินเกสรดอกไม้เป็นอาหารค่ะ ประโยชน์ของสัตว์ สัตว์นั้นสามารถนำมาทำอาหารได้ เป็นเพื่อนกับเราเวลายามเหงาได้ แล้วก็ช่วยทำงานได้ค่ะ ความมีเมตตาต่อสัตว์ คือการที่เราช่วยเหลือสัตว์ มอบความรักให้แก่สัตว์เหล่านั้น และการให้อาหารกับสัตว์เลี้ยงค่ะ เด็กๆไม่ควรรังแกสัตว์เลี้ยงหรือทำร้ายสัตว์เลี้ยงนั่นเอง เอาละค่ะ เรามาทำกิจกรรมท้ายหน่วยกันดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆวาดภาพกิจกรรมที่เด็กๆทำกับสัตว์เลี้ยงในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ
แผนของเหล่าสัตว์ กาลครั้งหนึ่งมีป่าอยู่แห่งหนึ่ง ในป่ามีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ พวกเขาเคยทานอาหารค่ำด้วยกัน ลิงคิดว่า
พวกเราไม่เคยออกไปจากป่านี้เลย ทำไมพวกเราไม่สามารถออกไปจากบ้านของพวกเราเหมือนคนไปขึ้นรถได้ล่ะ เราจะเข้าไปในเมือง แล้วไปดูที่ที่สวยงามกัน
เขาบอกความคิดนี้กับสัตว์อื่นๆ ทุกคนชอบความคิดนี้ แต่คำถามคือจะบอกความคิดนี้กับสิงโตได้อย่างไร เพราะสิงโตคือคนที่อนุญาตที่จะให้เข้าไปในเมือง ไม่มีใครกล้าไปขอสิงโต แล้วลิงก็พูดว่า
คุณหมาป่าเจ้าเล่ห์มาก คุณไปถามสิงโตสิ คุณหมาป่า
เมื่อเขาขอให้หมาป่าไปถาม เธอตอบตกลง บ่ายวันถัดมาเธอไปพบกับสิงโต เธอเห็นสิงโตกำลังหลับอยู่อย่างสงบ มันทำให้หมาป่ารู้สึกอุ่นใจ เธอคิดจะพูดกับสิงโต และทุกคนรู้ว่าสิงโตชอบข่าวในการออกไปจากป่านี้ สิงโตได้ตื่นขึ้นมา แล้วหมาป่าก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง สิงโตชอบความคิดนี้ และเขาก็อนุญาตให้ทุกคนไป ทุกคนตัดสินใจมาเจอกันวันรุ่งขึ้น ทุกคนต้องบอกสิงโตว่าพวกเขาจะทำอะไรระหว่างเข้าไปในเมือง สัตว์ทุกตัวต้องนำอาหารเที่ยงของตนเองไป ทุกคนกระตือรือร้นกับการผจญภัยครั้งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาตื่นเช้ามาก คุณช้างได้ใส่เสื้อโค้ทสีดำตัวโปรด กระต่ายใส่เสื้อสีขาว กวางมีบินดิสีทองที่สวยงาม พวกเขาเริ่มออกเดินทางกัน3 ตัว เหล่าสัตว์ถูกนำด้วยหมาป่าและลิง หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็มาถึงเมือง โอ้ไม่ มีบางอย่างผิดปกติ เมื่อพวกมนุษย์เห็นเหล่าสัตว์ พวกเขาก็รีบหนีไปซ่อนในบ้าน และพวกมนุษย์ก็แอบดูตามหน้าต่าง ผลไม้ของขายและของต่างๆถูกทิ้งอยู่บนถนน และพวกเขาก็วิ่งหนีไป เหล่าผลไม้และผักสดช่างน่ากินมากสำหรับสัตว์ป่า แต่พวกเขาก็ไม่ได้กิน และถ้าสิงโตโกรธล่ะ และพวกเขาก็เริ่มเดิน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงสวน และเป็นอีกครั้งที่ผู้คนตามถนนวิ่งหนีสัตว์ป่า ช้างได้เข็นรถของเธอไปที่สวน ตอนนี้ทุกคนหิวมาก พวกเขาเตรียมตัวกินอาหารที่พวกเขาเตรียมมา กระต่ายได้นำหัวไชเท้าและแตงกวามา สิงโตได้นำเนื้อมา ช้างได้นำอ้อยมาเยอะแยะมากมาย เหล่าสัตว์ได้กินอาหารเยอะมาก พวกเขานั่งใต้ต้นไม้ที่มีช่างภาพนั่งอยู่บนต้นไม้ ช่างภาพลงมาช้าๆและอยู่ข้างหน้าพวกเขาและถ่ายรูปเหล่าสัตว์ป่าอย่างสวยงาม หลังจากนั้นเหล่าสัตว์ก็ได้พบกับสัตว์ที่อยู่ในสวน และที่นั่นพวกเขาก็เห็นรถไฟที่สวยงาม และสัตว์ทุกตัวก็นั่งบนรถไฟ แต่ทันทีที่คนขับรถไฟเห็นสัตว์เหล่านี้ เขาก็วิ่งหนีออกไปจากรถไฟด้วยความกลัว แล้วหมีก็ขับรถไฟ เหล่าสัตว์มีความสุขกับการโดยสารครั้งนี้มาก และพวกเขาก็เล่นเกมอื่นด้วย พวกเขาเล่นชิงช้า แต่ช้างหนักเกินไป เขาก็เลยเล่นชิงช้าไม่ได้ ทั้งนี้การไปเที่ยวในเมืองเป็นเรื่องวิเศษมาก และเหล่าสัตว์ก็กลับมาที่ป่า และตัดสินใจจะกลับเข้าเมืองปีละครั้ง จบบริบูรณ์
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ